ประวัติสมเด็จพระศรีสุริโยทัย เป็นพระมเหสีในสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ กษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ทรงเป็นที่จดจำในฐานะวีรสตรีผู้เสียสละเพื่อปกป้องพระสวามีและบ้านเมืองในปี ศ. สองพันเก้าสิบเอ็ด พระเจ้าบุเรงนองแห่งพม่ายกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระศรีสุริโยทัยทรงแต่งกายเป็นชายขึ้นช้างศึกออกศึกเคียงข้างสมเด็จพระมหาจักรพรรดิในการสู้รบที่กรุงมะขามหยอง พระองค์ทรงเข้าขวางพระเจ้าแปรแม่ทัพพม่าที่กำลังโจมตีพระสวามีจนทำให้พระองค์ถูกฟันด้วยข้อง้าวและสิ้นพระชนม์บนคอช้าง ผลงานที่สำคัญของพระองค์คือการออกรบเพื่อปกป้องสวามีและบ้านเมือง โดยทรงเสียสละพระชนม์ชีพของตัวเองในสงครามกับพม่าที่ทุ่งมะขามหยอง พระราชวีรกรรมของพระองค์ทรงได้รับการยกย่องและจารึกในประวัติศาสตร์ไทย